เมาท์ฉ่ำยำบันเทิง Baby I'm a rockstar ไม่ได้ทำถึงแต่ทำเกินค่ะคุณผู้ชม สมการรอคอยจริงๆ กับสาวลิซ่าที่ติดปีกนางฟ้า พาเพลงเดี่ยวของตัวเองไปโชว์บนเวที Victoria's Secret 2024 งานนี้แซ่บจนไฟลุก ติดเทรนด์สนั่นแฟนคลับกรี๊ดจนแสบคอกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีแฟชั่นโชว์สุดตระการตา ที่ใครหลาย ๆ คนยังคงคิดถึงกันอยู่เสมอ หลังจากไม่ได้ทำการแสดงมา 6 ปี กับเวทีนางฟ้า Victoria's Secret Fashion Show 2024 ที่จัดขึ้นที่ Brooklyn Navy Yard นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา การ comeback ในครั้งนี้นอกจากจะรวมเหล่าตัวแม่ตัวลูกซูเปอร์โมเดลตัวท็อป ที่ทั้งแขวนส้นสูงไปแล้วและยังใส่ส้นสูงเดินแบบอยู่ มาติดปีกนางฟ้าแสนสวยที่แต่งองค์ทรงเครื่อง ตบเท้ามาอวดความงาม แล้วก็ยังมีกองทัพศิลปินสาวตัวแม่มาโชว์พลังเสียงบวกกับลีลาสุดเซ็กซี่ เติมเต็มให้เวทียิ่งลุกเป็นไฟขึ้นไปอีก งานนี้โลกออนไลน์สนั่นสั่นสะเทือนกับการมาเยือนของสาวลิซ่าลาลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบ็คพิงค์ศิลปินสัญชาติไทยคนแรกที่ได้ประกาศศักดาตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา ด้วยการปรากฏตัวบนพรมชมพู ผ่านลุคสุดเย้ายวนแต่ก็ยังคงไม่ทิ้งความเท่ตามสไตล์ โดยได้หยิบเอาชุดจากแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret 2018 ที่นางแบบสาวเทเลอร์ฮิลเคยสวมใส่ให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง จากนั้นลิซ่าก็ประเดิมรันเวย์ด้วยเพลง Rockstar เวอร์ชันที่เร้าใจในลุคนักแข่งรถสุดฮอต สวมใส่ชุดหนังสีดำอวดสัดส่วนพระเจ้าปั้น ยกรถบิ๊กไบค์มาทั้งคัน นั่งชิวๆรอปล่อยสเต็ปแบบสับๆ ด้วยท่านางพญาแบบสง่างาม พร้อมด้วยเหล่านักเต้นอีกหลายคนร่วมเสริมทัพความปัง กลายเป็นค่ำคืนที่ร้อนแรงจนต้องร้องว่า โอเชลิซ่าเรเพนก่อนจะเปลี่ยนค่ำคืนไฟลุกเนรมิตบรรยากาศสุดโรแมนติกราวกับอยู่ใต้แสงจันทร์ให้ feel อบอุ่นกับเพลง Moonlit Floor ซิงเกิลที่เธอเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆ โดยเพลงนี้ลิซ่ามาในชุดลูกไม้สีดำร้อนแรง พร้อมกับปีกนางฟ้าสีทองลวดลายกุหลาบระยิบระยับ โดยมีเหล่านางแบบ Victoria's Secret เดินอวดโฉม บอกเลยว่าสาวลิซ่ายืนเคียงข้างกับเหล่านางฟ้าวิกตอเรียได้อย่างสูสีไม่เป็นรองเลย สมมงตัวแม่แห่งยุคนี้จริงๆ เรียกได้ว่ารันเวย์ปีกนางฟ้าครั้งนี้ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าลิซ่าคือไอคอนด้านแฟชั่นและความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ นอกจากนี้line up ศิลปินในการแสดงปีนี้ก็ทำเวทีแทบลุกเป็นไฟ จนต้องหาน้ำมาดับด้วยเพลงฮิตสุดเซ็กซี่โยโย่บดบดและ twerk twerk รัวรัวเด้งเด้งยิ่งกว่าหมูเด้ง กับเพลง Water และ Push to Start ของสาวไทล่า ปิดท้ายด้วยตัวแม่เทพธิดาเพลงป๊อประดับตำนานไอคอนแห่งยุค 80 เชอร์หรือว่าเชอริลีนซากิเซียน ที่เธอมาร่วมแสดงบนเวทีแห่งนี้ด้วยเพลง Strong Enough และ Believe ซึ่งนางฟ้าคนสุดท้ายที่เดินปิด finale ของโชว์จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากไทราแบงค์นางฟ้าดาวรุ่งระดับตำนานของ Victoria's Secret นั่นเอง งานนี้ Victoria's Secret ลบภาพจำเดิมๆ ให้โอกาสให้มนุษย์ทุกรูปแบบได้เฉิดฉายในแบบของตัวเอง สะท้อนความหลากหลายออกมาได้อย่างชัดเจนและสมบูรณ์แบบกว่าครั้งไหนๆ เรียกว่าจอสละอึ้งจึ้งไม่ไหว กับการกลับมาของ Victoria's Secret แฟชั่นโชว์ระดับตำนาน แถมสาวลิซ่าก็อวดสเต็ปเต้นด้วยลีลาสุดแซ่บใส่จริตการเดินสไตล์นางแบบตัวแม่ พร้อมกับติดปีกนางฟ้าที่สวยงามอลังการ ถูกใจแฟนๆที่ตั้งตารอคอยแบบสุดๆค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ